น้องสาว รถหรูหรูๆแอร์เย็นเย็นๆ มานั่งไหมจ๊ะ จะไปยืนตากแดดทำไมน้อง ขึ้นรถพี่ดีกว่า แอร์เย็นเย็นๆฉ่ำๆกันเลย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวแฟนหนูอะมารับและเศรษฐีตัวจริงเขามารับหนูแล้ว
ฮะ
เศรษฐีตัวจริง
เศรษฐีตัวจริงจะมารับ <laughs> พี่ต่างหากน้อง เศรษฐีของจริง นี่สี่ล้านห้าน้อง ขึ้นเลยมา
โอ้ยพี่อย่ารวยไม่เท่าเขาหรอกเป็นแค่เด็กเหินรถใช่ไหมล่ะเพิ่งมีรถใช่ไหมเดี๋ยวเศรษฐีตัวจริงเขามารับหนูแล้ว
ใครอะน้อง
นี่ไงพี่เศรษฐีตัวจริงที่รักคะเป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะเนี่ยขับมอไซค์มาเนี่ยเหนื่อยไหม
เดี๋ยวนะ โอ้โห เศรษฐีหรือว่าทานน้องล่ะน้อง แหวนเต็มนิ้วเลยเนี่ย
พี่อะอย่าไปอำเขาเขาอะเศรษฐีตัวจริงพี่
เอาไม่ได้ด้วย ของจริงเลยเหรอเนี่ย
เศรษฐี ของจริงเลยเศรษฐีตัวจริงเลย
เศรษฐียังไงลูก
นี่นะถึงเขาจะหน้าตาแบบนี้รูปร่างแบบนี้นะเขามีเตาเตามหาเศรษฐีพี่
ไหน
นี่ไงครับ เตามหาเศรษฐี
ของจริงนี่หว่า
ใช่ของจริงพี่และนี่นะยังน้อยไปอันนี้เห็นแค่ใบเดียวใช่ไหมพี่ที่บ้านมีอีกเป็นตั้งร้อยใบ ดูยังไงก็รวย ดูยังไงก็มหาเศรษฐี
ธรรมดาที่ไหนละไอ้น้อง
โอ้ย ตาแดงก่ำมาเลยพี่
ไปที่รักไปตามทางเศรษฐีของเราดีกว่า
เสรักถือให้หน่อย
อ๋อได้เลย
โอ้โหถือไม่ไหว โอ้ย
โหพี่ไปนั่งกินที่ร้านไม่ดีกว่าหรอ
มันไม่ได้ feel ละน้อง นี่แหละทางเศรษฐีก็กินอย่างนี้
ทางเศรษฐีของพี่นี่มันเหนื่อยเนาะ
พี่ว่าน้องเอาเวลานี่มาช่วยกันเผาดีกว่าเนี่ย เป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ได้กินเลย
เราจะได้กินเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวได้กินครับใจเย็นๆเลยจริง
สรุปพี่รวยจริงปะเนี่ย
ๆ
พี่ตอนพี่จีบหนูอะพี่ทำของใส่หนูปะเนี่ย
ไม่ได้ทำเลยครับ หน้าตาล้วนๆ.